ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ IC เบอร์ 74LS 193 นะคะ ค่ะ ก็ 193 เนี่ยจะเป็นวงจรนับ 4 บิตนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาต่อเป็น 8 บิตค่ะ โดยที่จะมีขา Input 4 ขา แล้วก็ Output 4 ขาค่ะ มีขา Clear เอาไว้เคลียร์ค่า แล้วก็มีขาโหลดเอาไว้โหลดค่า Input ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม up ไว้นับขึ้น แล้วก็ปุ่ม down ไว้นับลงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นงานการทำงานของมันนะครับ ก็คือนับ 2 บิตได้แต่1ถึง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นนับเพิ่มเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยครับ
โอ้ยลั่น IC แม่งทำงานได้แป๊บเดียวอะ เอะอะเออเอะอะเออฮะ เออ เบา
อันนี้จะเป็นดาวนะครับ
นี่อัดอยู่